คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ก็อยู่กับช่องหมกสีหยอยหรือน้องหมกคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะคะอ่าวันนี้เราก็มาอยู่กันหน้าเกม Mahjong Way สองนะคะ ก็ไม่ได้มาในช่วงเวลา jackpot time นะทุกคนอ่ารอบเที่ยงเที่ยงนี้นะ ยังไม่ได้มีการแจ้งเข้ามานะ ในเวลาแจ็คพอตเนาะแต่ว่ารอบเช้ามีมา ก็มีสองค่ายเหมือนเดิมนะคะ PG กับแพนมาติกนะ อ่าอ่ะก็คร่าวๆก็เหมือนเดิมนะทุกคน กลุ่มก็จะส่งรูปเข้ามาให้ดูกันเนาะ เวลาเพื่อนๆไปเล่นเกมอะไรแตกไม่แตกนะ อ่ะก็เหมือนเดิมสำหรับกลุ่ม Jackpot Time นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่จะไว้แจ้งเกมนะคะ ที่มีโอกาสแตกดีที่สุดนะ อ่ะก็นอกจากจะเอาไว้แจ้งเกมนะ ก็ยังเอาไว้พูดคุยกับเพื่อนๆภายในกลุ่มด้วย อ่าเดี๋ยวเปิดรูปให้ดู มาจองหนึ่งเขาก็ยังมาแรงมาดีนะ มาจองมาจองหนึ่งมาจองสองเนี่ย คู่ฮิตตลอดกาลอ่ะก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะ หมกก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนที่คอมเมนต์แรกเหมือนเดิมเลยอ่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะคะทุกคนไป let's go อ่ะมาค่ะทุกคนทุนวันนี้ก็ หนึ่งพัน บาทนะ
看到你的牌喽
อ่ะ ขอเบ็ดยี่สิบละกัน หนึ่งพัน ทุนหนักหน่อยนะทุกคนช่วงนี้ ทุน หนึ่งพัน นี่ก็ต้องเบ็ดยี่สิบอยู่แล้วนะ เบ็ดสิบบาทมันก็จะดูน้อยไปนะ แต่ว่ามันก็แล้วแต่นะทุกคน บางคนเขาก็เล่นแบบชิลๆไง เบ็ดสิบบาทก็กำลังดีนะ เบ็ดยี่สิบก็อาจจะหดหายเร็วหน่อยนิดนึง ถ้าเราเล่นแบบเทอร์โบ อ่ะ เปิดเลย พูดถึงแล้วก็เปิดเลยเทอร์โบ auto ด้วย สามสิบหมุน วันนี้คนเล่นมาจองค่อนข้างน้อยนะทุกคนในกลุ่มที่เห็นก็มีมาจองหนึ่งนะ มาจองสองก็เห็นน้อยอยู่ วันนี้ส่วนใหญ่เพื่อนๆในกลุ่มจะเทใจไปทางสาวถ้ำมากกว่านะ ไม่รู้ว่าวันนี้แม่สาวถ้ำของเราจะมีหรือเปล่านะ ในช่วงแจ็คพอตไทม์ไม่รู้จะมาหรือเปล่าวันนี้เอาจริงเบ็ดสิบบาทกดเทอร์โบนี่ก็นะหดเร็วเหมือนกัน เอาสวย แต่ว่าช็อตเมื่อกี้นี่ตัวคูณน้อยไปหน่อย ได้คูณน้อยไปหน่อย ไม่งั้นนี่ได้เยอะแล้วเนี่ยถ้าคูณห้า อ่ะ ไหลอยู่ เสี่ยงอยู่นะทุกคน เอาจริง ทุนพันหนึ่ง ถ้ากดแบบไม่ต้องกดเทอร์โบอ่ะ ก็น่าจะโอเคอยู่นะ แต่ว่าเรามันไม่ค่อยชินไงกับการที่ไม่ได้กดเทอร์โบอ่ะ เราถ้าเล่น Mahjong เนี่ย เราก็ต้องกดเทอร์โบอยู่แล้ว อ่ะ เหลือห้าร้อย สี่ร้อย อ่ะ สวย ห้าขีด เอ้ย เอ้ย เอาไอ้เหี้ยได้เฉยห้าขีด อ่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก แต่ครั้งแรกสำหรับออโต้สองครั้ง หกสิบหมุน เพิ่งจะแตก สวย พันเจ็ด เกือบขาดทุนแล้วไหมล่ะเมื่อกี้ ยังพอได้กำไรอยู่ หกเจ็ดร้อย อืม สี่เหลี่ยม ไอ้เหี้ย สี่เหลี่ยม ไม่เข้าสักทีนะฟรี คือออโต้หลายรอบมากแล้วนะ เอาสวย อ่ะ พูดปุ๊บก็มาปั๊บลงเลย ไม่ต้องพูดเยอะ ถ้าไม่ได้แตกเมื่อกี้พันพันกว่าบาทนี่ก็ตายเหมือนกันนะทุกคน เพราะเมื่อกี้ก็เหลืออยู่สี่ร้อยแล้วนะ แล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะได้เข้าฟรีด้วยอาจจะได้มีการเติมเพิ่มเข้ามาใหม่ แต่ว่าก็ยังโชคดีที่ได้แตกเมื่อกี้มาพันกว่าบาทถือว่าได้กำไร อื้อหือ ห้าขีดไอ้เหี้ยอย่างสวย ห้าจุดด้วย สวยงาม อื้อหือ อ่ะ ได้อยู่เจ็ดร้อยสิบสองบาท สองพันนะ ทำเป็นเล่นไป สุดท้าย อ่ะ ปิดจบได้ วาย สอง สวย อื้อหือ ห้าขีดอีกนิดเดียว อ่ะ จบฟรีแรก พันสามยี่สิบสี่ บาท กับเบ็ดยี่สิบ ออโต้ยังเหลืออยู่ ยี่สิบ กว่าหมุน เข้าอีกสักฟรีหนึ่งได้เลิกแล้วเนี่ย ถ้ามันเข้าเร็วนะ แต่ว่าถ้ามันเข้าเร็วแล้วมันไม่จ่ายก็ เฟล จบเลย เอาจริงๆทุนพันหนึ่งได้กำไรพันห้านี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะทุกคน ค่อยๆเก็บกินกำไรไป ทีละนิดทีละนิด อ่า เดี๋ยวเราขอปรับเบ็ดนิดนึง เอาเบ็ดห้าสิบแล้วกันอะ มา อื้อหือ ห้าขีด เข้าฟรีเถอะเพื่อน อื้อหือ อื้อหือ สองบาทห้าสิบ ไอ้เหี้ย กูปั่นเบ็ดห้าสิบได้สองบาทห้าสิบ โอ้โห จะหมดเพราะเบ็ดห้าสิบปะเนี่ย อ้าวสวย อ่า เรียบร้อย พันสอง เจ็ดร้อยห้าสิบ โอ้โห อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวจะถึงสี่พันอยู่แล้ว แต่มันไม่ได้ไง ประเด็นนะ สี่พันไป โอ้โห สวยเพื่อน สวยเพื่อน อ่า เรียบร้อย สี่พัน <laughs> อ่ะ พอทุกคนเราได้ สี่พัน ตามเป้าแล้วนะ เมื่อกี้ก็เฉียด สี่พัน แต่ว่าก็ยังโชคดีที่ได้เพิ่มมาอีกนิดหน่อยให้มันได้ สี่พัน นะทุกคน อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะทุกคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สำหรับใครที่ชอบนะคะ หมกก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ โอเคไปละทุกคน บ๊ายบาย